วันนี้ทางเชฟเอียนนะครับ
โอ้โหอันนี้อะไรคะเนี่ย
คุณชาคิดครับที่เห็นก็คือเป็นภาชนะในการเสิร์ฟอาหารนะครับเป็นแผ่นอะคริลิกนะฮะที่เชฟกระทะเหล็กนั้นเตรียมมานะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือเมนูขนมถังแตกนั่นเองครับเดี๋ยวจะมีการทุ่มสาดโอ้โหความอลังการนะครับติดตามได้ในตอนเสิร์ฟในตอนทานเลยแหละครับ
โอ้โห
โอ้ย
นี่นะเริ่มเริ่มมาแล้ว
ค่ะ
เอานี้เชฟผู้ท้าชิงเราทำอะไรครับกุ้งมา
อย่าบอกนะครับว่าเปลือกกุ้งเอาไปใช้
เปลือกกุ้งมังกรใช้ชัวร์ครับ
ถูกต้องแล้วครับคุณชาคริตครับนั่นก็คือภาชนะนะครับที่เชฟผู้ท้าชิงจะใช้ใส่เมนูกุ้ง lobster ผัดพริกแกงเขียวหวานแล้วครับ
แล้วก็ยังมีไข่กุ้งติดอยู่ตรงเปลือกอยู่ด้วยนะพี่นะ
เหลือเวลาอีกสิบนาที
โอ้
อะไรเนี่ยไข่ของมัน
ไข่แดงครับเอาไข่แดง
ผลไข่ครับ
เอาไข่แดงมาฝนนะครับมาขูดนะครับหน้านะฮะ
ไม่เบาครับการจัดจานผมบอกเลยว่างานนี้ไม่เบาครับทั้งคู่เลย
คุณชาคริตครับที่เห็นจัดจานนี้นะครับเชฟผู้ท้าชิงจัดในเมนูไข่ season change ล่ะครับ
ครับ
ไข่ season change มีปอเปี๊ยะด้วย
ทางของเชฟเอียนก็ใช้เหมือนกันนะอ๋อนี่เป็น lobster นะครับนะฮะก็มาเริ่มจัดจานเหมือนกันนะครับผม
โอ้ย
แต่นี้เขาทำให้สุกทั้งเปลือกแล้วค่อยมาแกะนะครับ
ใช่ตอนนี้ครับทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับโอ้ใส่อะไรลงไปฮะ
ไข่
ไข่
ไข่นะครับ
ทำคล้ายๆไข่น้ำนะครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นเป็น clear soup
ครับตอนนี้ทางเชฟเอียนนะครับ
นี่ไงออกมาแล้วค่ะไข่ไข่ที่อยู่ใน
ไข่ที่อยู่ในนะเป็น steak and egg จริงๆด้วยฮะ
อย่างที่เราเดาไว้
steak and egg ครับผมเป็น minute steak นะเขาเรียกนะครับ
ลาบทอดมาแล้วค่ะ
ลาบทอดมาแล้ว
ทอด
นะฮะลาบทอดสอดไส้ไข่นกกระทานะครับทานกับปาท่องโก๋แล้วก็มีครีมไข่แดงอยู่ด้วยนะซอสไข่แดงทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
อันนี้เป็นสลัดใช่ไหมคะ
คุณจะคิดครับที่เห็นนั้นก็คือเมนู mix berry สลัดกับซอสขิงล่ะครับ
จะเป็น egg berry สลัดนะครับ mix egg
อันนี้จะเป็นของหวานหรือจะเป็น
ของหวานครับ
หรือยังไง
ของหวานครับ
เหลือเวลาอีกห้านาที
อีกห้านาทีเท่านั้นนะครับ
เอาละครับเอาละครับ
เร่งมือกันหน่อยนะครับ
เหมือนรู้เลยนะพอได้ยินนี่เร่งนะครับ
ครับ
คุณจะคิดครับตอนนี้นะครับเมนูของเชฟกระทะเหล็กนะครับเสร็จไปหลายเมนูแล้วนะครับมีไข่ลวกกับปลาท่องโกกรอบนะครับ
ครับ
ยังมีสเต็กสันในกับไข่ Iron Chef นะครับเพิ่งเสร็จไปแล้วแล้วก็ห่อหมกหอยเชลล์ไข่กระทะก็เสร็จไปแล้วซอสไข่เค็มกับกุ้งมังกรก็เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูเหมือนกันครับ
ก็ครบแล้ว
เหลือนาทีเท่านั้นครับนี่ไงมาแล้วครับขนมถังแตกกำลังจะไปหยิบมาจากตู้เย็นนะฮะ
ราดซอสราดซอส
อันนี้ชามเหมือนทำจากช็อกโกแลต
เหมือนช็อกโกแลต
ที่บอกเชฟเบียนบอกให้ให้เรียกหาซอสแล้วนะครับครับ
นั่นไงครับ
มีน้ำแข็งแห้งด้วย
ครับแล้วครับ
แตกมาใส่ใน
น่าจะเป็นชามที่ทำจากช็อกโกแลตจริงๆนะครับ
คุณจะคิดครับถูกต้องแล้วนะครับนั่นก็คือชามช็อกโกแลตนั่นเองนะครับในเมนูขนมถังแตกครับ
โอ้โห สวัสดีครับทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
โอ้ยนี่นี่แกงเขียวหวานสวยมากค่ะ
โอ้ยน่าทานจัง
นี่ไงมีข้าวสวยร้อนๆ
นี่คือข้าวข้าวญี่ปุ่นนะครับกับกินกับ
ที่ใส่ข้าวเหนียวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
สวยมากเลยค่ะม่วงเขียว
นี่ครับดูครับอึ๊บ
ว้าวอุ้ยนี่ไงนี่ไข่อุ้ยเต็มไปด้วยไข่
วันนี้ทางเชฟเอียนนะครับมาแล้วนี่ซอสไข่เค็มนะฮะ
อ่า
แต่วันนี้ผู้ท้าชิงเราก็ present ออกมาได้ดีไม่แพ้กันเลยนะคะ
ได้ดีไม่แพ้กันเลยครับ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
อีกหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ
เอาละครับ
เท่าที่เห็นนะครับในเมนู season change ไข่ season change นะครับก็จะมีไข่ปลาแซลมอนเข้ามาผสมอยู่ด้วยนะครับผมใน
กระทงกระเทิงทำได้สวยมากเป็น free form free form หมดเลยนะครับ
โอ้
ก็ดูว่าน่าจะทันนะครับ
น่าจะทันแล้วครับเสร็จหมดแล้วล่ะครับตอนนี้เหลือแบบจัดจานแต่งจานนะครับ
เพื่อความสวยงาม
จัดองค์ประกอบ
เหลือเวลาอีกสิบห้าวินาที
สิบห้าวินาที
สิบห้าวิเปิดตู้เย็นอยู่เลยอ่ะ
เชฟเอียนครับอีกสิบห้าวินาทีเท่านั้นครับ
เหลือเวลาอีกสิบ
วินาทีครับ
เก้า
ใจเย็นนะเชฟเอียน
เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลาครับหยุดครับ เรียบร้อยนะครับเสร็จทันเวลาพอดีเห็นว่าทั้งสองทีมเมื่อสักครู่นี้นะครับในวินาทีสุดท้ายนี้ก็กำลังแต่งจานกันอยู่เลยเสร็จหมดไหมครับเชฟไผ่ครับ
เสร็จครับ
เสร็จนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวพอใจไหมครับกับผลงานที่ออกมา
ก็พอใจ
ครับเห็นใช้ไข่สารพัดเลยแน่ใจว่าไข่ต่างๆที่เอามาเพิ่มเนี่ยจะไม่มารบกวนกับวัตถุดิบ
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีกวนนะครับผม
ไม่มีกวน
มั่นใจว่าสามารถเอาชนะเชฟกระทะเหล็กของเราได้
ก็มั่นใจครับ
มั่นใจนะครับเอาใจช่วยครับ มาทางเชฟกระทะเหล็กของเราบ้างตอนแรกบอกว่าจะทำแค่สี่เมนูไงไปไปมาเป็นห้าได้พี่
อาจจะเป็นครั้งแรกทำในรายการเชฟกระทะเหล็กนะครับผม
แล้วเป็นในแนวไทยด้วย
ครับผมก็เลย challenge ตัวเองครับผมทดลองตัวเองนะครับเชฟเองก็เก่งมากนะครับ
ครับ
เชฟเองก็โอ้โหดู plating นะครับ
ครับสวยนะครับผมแล้วสุดท้ายสี่เมนูที่เพิ่มเข้ามาเสร็จหมดไหมครับ
เอ่อเสร็จหมดครับผม
เสร็จหมดนะครับผมแล้วเป็นไงครับวันนี้เรามาทำคือเรียกว่าเขาเรียกว่าฉีกจากจากสไตล์ของเชฟเอียนเลยจริงๆกับกับเมนูที่ทำทั้งหมดวันนี้
ก็พยายามที่จะเก็บความเป็นไทยเอาไว้นะครับแต่ว่า presentation การตกแต่งการเสิร์ฟก็ไม่อยากจะทำแบบธรรมดาครับผม
ครับผมก็คือยังเก็บเอกลักษณ์ของตัวเองไว้นิดนึง
ครับ
แต่ว่าฉีกเรื่องรสชาติของอาหารมาแล้วกัน
ครับผม
นะครับมั่นใจไหมว่าวันนี้ยังจะรักษาแชมป์เอาไว้ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันเพราะฉะนั้นสักครู่เดียวครับเราก็จะได้รู้กันแล้วว่าวันนี้การแข่งขันการทำอาหารในเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยใครจะเป็นผู้ชนะครับสักครู่เดียวครับ
และอาหารของเชฟผู้ท้าชิงเชฟไผ่มีทั้งหมดสี่จานจานแรกไข่ Season Change ไข่ตุ๋นที่ปรุงแต่งหลากวัตถุดิบจนครบรสเสิร์ฟใส่ในแก้วใส ทานคู่กับข้าวทอดสไตล์ญี่ปุ่นกับโฟมไข่ขาวเป็นเมนูความอร่อยที่เหมาะจะทานในทุกฤดูกาลจริงๆจานที่สองต้มส้มไข่สายทอง น้ำซุปที่ปรุงรสฉบับไทยจนเข้มข้นลอยเด่นด้วยเนื้อไข่ที่สุกเหลืองราดแต่งด้วยโฟมไข่สีขาวนวลเป็นเมนูรสเยี่ยมที่กลมกล่อมไปทั้งน้ำและเนื้อจริงๆจานที่สาม mixed berry สลัดกับซอสขิงไข่ไก่ที่ทอดในพิมพ์จนขึ้นรูปหยอดด้วยผลเบอร์รี่และสารพัดไข่ที่เคล้ากับน้ำสลัดจนเข้ารสเป็นกระทงพร้อมเสิร์ฟที่ตอบโจทย์ความอร่อยได้อย่างลงตัว จานที่สี่กุ้ง ล็อบสเตอร์ผัดพริกแกงเขียวหวานเครื่องแกงที่เคล้าด้วยสมุนไพรไทยผัดรวมกับกุ้ง ล็อบสเตอร์และไข่อ่อนปรุงแต่งจนเข้ารสเสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวที่หุงหอมเป็นเมนูความอร่อยที่ยั่วน้ำลายซะเหลือเกิน และอาหารของเชฟกระทะเหล็กเชฟเอียนก็ทำออกมาได้ห้าเมนูครับจานแรกไข่สามสไตล์ไข่หลากชนิดที่เนรมิตได้หลากหน้าตาทั้งลวกลาบและตุ๋น เมื่อได้ทานจะสัมผัสกับความโดดเด่นของรสชาติที่เลิศรสชวนอร่อยลิ้น จานที่สองห่อหมกหอยเชลล์ไข่กระทะไข่ขาวของนกกระจอกเทศที่ตีกับหอยเชลล์บดจนเข้ารสวางเด่นด้วยห่อหมกไข่ราดกับซอสสูตรเฉพาะสุดรังสรรค์เป็นเมนูไข่ไข่ที่ทำได้น่าทานซะเหลือเกิน จานที่สามซอสไข่เค็มกับกุ้งมังกร ไข่เค็มแดงที่ปั่นกับส่วนผสมจนเคล้ารสราดแต่งบนเนื้อกุ้งมังกรที่ปรุงสุกพร้อมเนื้อไข่เค็มสับสูตรเข้มข้นเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ให้อรรถรสความเป็นไข่ได้ดีจริงๆจานที่สี่สเต็กสันในกับไข่ Iron Chef ไข่ไก่ที่ปรุงสันเป็นชิ้นโตวางบนยอดเนื้อสันในที่หอมนุ่มราดกับซอสแบบฉบับไข่ลูกเขยไทยเป็นเมนูเลิศรสที่ตอบโจทย์วัตถุดิบได้อย่างสุดยอด และจานสุดท้ายขนมถังแตกไข่ไก่ที่ผสมตีเข้ากันกับเนื้อแป้งปรุงแต่งจนสุกเหลืองเสิร์ฟใส่ในถังช็อกโกแลตพร้อมไอศกรีมกลิ่นวานิลารสหอมนุ่มเป็นเมนูสุดอลังการที่แตกความอร่อยได้อย่างลงตัว เมนูอาหารชั้นเลิศของเชฟท่านใดจะถูกปากคณะกรรมการได้มากกว่ากันและใครจะเป็นผู้ชนะบนเวทีประชันการทำอาหารในวันนี้ติดตามช่วงหน้าครับ